ออกมาแล้ว
เอ้ย ปาดพี่น้องปาดสวัสดีพี่น้องป้องฝ่ายสุภูสุคนครับ นะนะ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นี่ท่านดาบเซ็งพันพามาหยอดปลาหลาดโอ้ย หยอดปลาหลาดปลากระทิงครับ นี่ละเบิ้งบรรยากาศ
เคยจะเคลียร์ครับบ่เคยจะเคลียร์
บ่เคยคือกันครับ
ย่ำขึ้น
ยามกลางคืนครับเพิ่นว่า บ่เคยยามกลางคืนขึ้น เคยแต่ยามกลางเว้นแต่ว่าอันอื่นในกลางคืนนี่เคยโคตรครับ หยอดหูคือกันนั่นแหละครับ ว้ายนี่เบิ่งวิธีการครับพี่น้อง หยอดไปแล้วครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง หยอดแล้วก็หยอดลงหูแบบนี้ แล้วก็ต้องผูก
มัดไว้เด้อ โอ้ยสมีพี่น้อง
เสร็จไปแล้วหนึ่งอันครับ
เนี่ยหาหูก่อน
แนมหาหูครับ หยอด หยอดปลาตรงเนี่ยหาหูเลยครับพี่น้อง อันอื่นก็ต้องหาหูคือกันครับ ครับเบิ่งเบิ่งขั้นตอนการหยอด เฮ้ย หยอดลงไปในหูแล้วก็ผูกไว้เลยครับจึงสัตว์มันสิ หาไม้มาขัด
สิ่งสำคัญเขาต้องจำให้มันได้
เออ นั่นแหละสำคัญแฮงครับ ถูกจำว่าเขาหยอดอยู่หูใดแน่ ไปแล้วครับหมากที่สองครับพี่น้อง วางไปแล้ว
แต่ว่าบ่รับประกันเพราะว่าบ่เคย
พี่น้องโอ้
สูบมืออยู่ครับนี่สูบมืออยู่
โอ้ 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 นี่ครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
ตัวเบิ่งตัวครับรุ่นตัวสิ
ดุนโต
งามบ่
ดุนโตครับพี่น้อง โอ้โห
ออกมาแล
เอ้
้
ย
ว
ปาดพี่น้องปาด โห ปาดที่โท แบบนี้ม้วนแหละครับพี่น้องบาดนี้เอ
ออกมาหนึ่งแล้วค้รับมื้อนี้
ย
ยามคืนครับบ่เคยลองจักเที่ย
ปาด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 อีกแปเอ้ยบ่เคยเห็นปลาหลาดใหญ่ปานนี้ ปลากระทิงบ้านพี่น้องเอื้อนหยังครับบ้านผมเอื้อนปลาหลาดนะครับ เอ้ย บ่เคยใส่ยามกลางคืนครับมาแล้ว
วัดเฉียนครับวัดเฉียน
ปลาเอ้ยเงา
อ่ะเกือบเกือบศอกนึง
เกือบศอกนึงพี่น้องเอ้ย ม้วนแล้วม้วนแล้ว เอา โอเคเดี๋ยว
มีตัวแล้วปูเอ้ยบ่เนี่ย
กดแล้วเอาเบิ้งพี่น้องบัดนี้เบิ้งพงนี่
อยู่ตื้นๆเด้อนี่คงตื้นๆครับ
เป็นยังไง
อ๋อ
เอาใส่ใส่
กำลังเดี๋ยวอ๋ออ๋อขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องใส่งามขนาดปาด
สามเต็ม้
เฮ ยสุดยอดสุดยอด
แมว
ได้การเบิ่งต่อไปครับพี่น้อง
รุ่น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 เบิ้ง
อ่าอันสุดท้ายครับอันสุดท้าย
เบิ่งรุ่นต่อไป
โอ้ยหวาน
ร้อนอ้าวบ่ไปนาน
เอาเอาเงี้ยมา
สวัสดีครับพี่น้องได้ปลาหลาดมาแล้วครับหา อยู่หากินครับได้มาแล้วก็มาย่างครับสิเฮ็ดต้มโคล้งปลาหลาดเด้อครับเด้อพี่น้องเคยกินบ่ครับผม ย่างหอมๆแล้วก็ เตรียมเครื่องครับบาดนี้ ตะไคร้ครับ ขิงข่าตะไคร้ครับผมบักพริกจี้เอามาจี้ก่อนนะครับให้มันหอมๆครับ พู้นน่ะเครื่องเคียงสุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ย ผมก็บ่เคยกินคือกันครับ นี่มาลองเฮ็ดนำเบิ่งครับบรรยากาศมันคือบ่ไปหาเองนี่ล่ะครับไปหามาแล้วก็มาเฮ็ดกินกันครับพู้นน่ะ ได้เรียบร้อยย่างหน่อยหนึ่งต้มน้ำเดือดๆใส่เกลือน้อยหนึ่งครับลงไปครับบัดพี่น้องพู้นน่ะเครื่องครับ ต้มไว้เลยท่าจะข้าวใส่ใบ ใบมะกรูดก็ย่างคือกันครับมันเริ่มเดือดแล้วใส่บักขามเปียกนำเด้อครับพี่น้องบักขามเปียกใส่นำนี่ย่างอันย่างแล้วก็มาตัดเป็นโตครับมันโตใหญ่หลาย ก็เลยต้องตัดเป็นโตไว้นานสิเอาลงหม้อเด้อครับบัดพี่น้อง ได้แล้วก็สิเอาใส่หม้อน้ำลวกฟดบวกเดือดๆลงหม้อไปเลยครับพี่น้องพู้นเทลงไปจากละบัด สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ยต้มโคล้งปลาหลาดเด้อครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วพู้นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งน่ากินขนาดเลยครับ เบิ่งเอ้ยตัวใหญ่ๆพู้นน่ะเบิ่งครับพี่น้องปลาหลาด สุดยอดอีหลีครับ เรียบร้อยครับนี่แนว พากินข้าวแซ่บครับพี่น้อง นี่ กินน้ำ บริสุทธิ์ครับผมนะ ยกก่อนเด้อครับยกก่อนนะ กึ๊บ
ปาดพี่น้อง กินครั้งแรกเลยครับนี่ เขาเอื้อนว่าต้ม
ต้มโค้ง
ต้มโค้ง
ต้มโค้งปลาหลาด
ต้มโค้งปลาหลาดพี่น้องเอื้อนปลาหยังครับ แต่ว่าบ้านผมเอื้อนปลาหลาดเด้อ เดี๋ยว
เอาเป็นตอนน่ะนะไปโอ้ย
เอา นี่ครับพี่น้อง เบิ่งตอนครับ
โอ้
โอ้ยมาเบิ่งครับบ้านสิซิมเบิ่งต้นโค้งปลาหลาดพี่น้องเคยกินบ่ครับ
ยครับ ไอคนๆเลย
ผมก็เคยกินครั้งแรกแต่วันสุดยอดคือว่า ปาด
ไปหามาเอง
เออ ท่านดาบสิงห์ท่านผู้กองสุพจน์เพิ่นพาไปหา ผมก็เคยไปหาแค่แรกคือกัน เคยไปหาปลาหลาดที่แรกคือกันครับ
มื้อนี้ก็ที่แรกที่กันหายามขึ้น
เพิ่นว่ายามมื้อคืนที่แรกคือกัน แต่ว่า สูตรเพิ่นจังได้โตคือเก่าครับ
บางเว้นเนี่ยมาสี่โลกว่า
อือหือ โอ้สุดยอด มึงครับสี่โล
ไอไอขึ้นหน้าจอเลยเลย
อืม
ปาด
อืมเนื้อขาวๆครับ
โอ้ย
เอาเลย
เนี่ยผู้ขยาย
อือหือแซ่บ
เท่ให้มากินบางนี่เนาะคือสิตีกันคือวัดใจกันเนาะ
อือหือ โหดเลยเนาะ
หูดเลยเหรอ
จับขูดเลยจับขูดเลย
หูดหูดนังพันงูสิงว่ะ
อืม อือหือ
หากินยากเด้อหากินยากก็ปลาหลุดเด้อ
อืมหาหากินยากนะครับ โอ้
หือ
ปลารสมีแต่ปลารสเขมรนะครับสุดยอดเยี่ยมโอเคโอ้ยแม่ปุ้ยไอหุ่นหวนเต็มหน้า
อืม
จอเลย